แล้วก็ต้องเอาขี้เถ้ามากองไว้ข้างๆเงี้ยค่ะ อ๋อ เออ
หัวใจ
สวัสดีค่ะ ความสุขเกิดขึ้นจากใจนะคะ อยู่ไหนก็เที่ยวได้กับน้องต้าพาเพลินค่ะพี่ๆค่ะ นี่ตอนนี้น้องต้าก็มาอยู่ในนานะคะ มาเลี้ยงวัวค่ะ นี่ กองฟางนี่คุณพ่อก็เก็บไว้เยอะเลยนะคะ นี่ เก็บเอาไว้เลี้ยงวัวค่ะ โอ้ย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  นี่นะคะคือ ส่วน ฝั่งซ้ายมือนะคะ คุณแม่ก็ปลูกผักด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ โอ้โห กินไป ขี้ไปด้วย ตอนนี้เพิ่งเกิดใหม่ค่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปชมนะคะ ตอนนี้คุณแม่กับคุณป้าน้องต้าค่ะ ก็กำลังเก็บผักอยู่นะคะ เพื่อ จะเอากลับบ้านค่ะ นี่ ผักชีก็มีนะคะ ผักกาดนี่ก็เป็นผักกาด เสื้อปะโพนะคะ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยง เป็นผักกาดดอยค่ะ รสชาติมันก็ จะออกขมๆหน่อยนะคะ ผักกาดด้วย
กินแต่ผักกาดด้วย
เออ นี่เป็นนอนผักกวาตู้ไม่ใช่
thì nó phải có tu cái cái này có thì cái ủa nó phải có tu.
คุณแม่ว่าจะเก็บเยอะนะคะ เก็บเอาไปทาน เอาไปแบ่งเพื่อนบ้าน ถ้าเหลือก็เอาไปขายค่ะ งามมากนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาค่ะ ออร์แกนิก 100% นะคะ เก็บไปเก็บมาฝนก็จะเทลงมาอีกแล้วนะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวน้องขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะคะ ค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้นะคะน้องต้าก็จะมาเที่ยวหาคุณพี่สองท่านค่ะก็จากที่เมื่อกี้ใช่ไหมคะน้องต้าก็ไปเก็บผักที่นาขึ้นมาถึงบ้านแล้วแล้วก็น้องต้าก็จะแบ่งผักส่วนหนึ่งมาให้พี่สองท่านเนี่ยค่ะซึ่งคุณพี่สองท่านนี้นะคะเขาก็ คู่แฝดกันค่ะและอีกอย่างคือทั้งสองคนคือหูไม่ได้ยินนะคะแล้วก็พูดไม่เป็นค่ะต้องใช้ภาษามืออะค่ะพี่ๆค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ <chuckles> เขาน่าจะยังไม่กินข้าวนะคะคือเอาจริงๆเนี่ยน้องต้าเองก็พูดไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะคะแต่ก็จะพยายามสื่อสารนะคะ <laughs> จะถามว่าหุงข้าวหรือยังก็ถามไม่เป็นนะ คือฮะ ค่ะ <laughs> อ๋อ คือน้องต้าก็ถามนะคะว่า <laughs> ไปแล้วนะคะ อ๋อน่าจะหุงข้าวนะคะคือพอดีว่าน้องต้าถามพี่เขานะคะว่าพี่อะหน้าไปโดนอะไรมาเงี้ยพี่เขาบอกว่าอ๋อวันก่อนคือล้มไปที่นี่อะค่ะเขาบอกว่าน่าจะใส่เสื้อเชวาเนาะหรือว่าเสื้อที่ผู้หญิงเขาโสดเนาะทั้งพี่ทั้งสองคนก็โสดยังไม่มีสามีอะค่ะก็น่าจะไม่เอาแล้วนะคะอายุเยอะแล้วเนาะ คือทั้ง <laughs> คือ น้องต้าพูดไม่ได้ <laughs> คือ น้องต้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอายุเขาเท่าไหร่แต่ก็60กว่าแล้วค่ะเพราะว่าทั้งสองท่านเขาก็ กินผู้สูงอายุแล้วนะคะโอ้พี่คนนั้นก็หุงข้าวนะคะ อ๋อเขาบอกว่าปวดฟันด้วยเหรอ อ๋อ พี่เขายังไม่มีไฟฟ้าเนาะ นี่หุงข้าวค่ะ อ๋อ ออเมเนาะ ออเมออเม เบเกอร์เบเกอร์ ค่ะ สิ่งที่น้องต้า ได้ยินที่เขาพูดนะคะน่าจะพูดได้แค่เบเกอร์เบเกอร์นะคะที่น้องต้าจำได้ขึ้นใจค่ะ นี่เขาก็ยังดีเนาะที่มีการ กรองน้ำไว้อยู่เนี่ยการน้ำไม่ไหลอย่างเงี้ยค่ะก็พี่ๆค่ะก็คือ สมัยก่อนนะเนาะ พี่ทั้งสองคนเนี่ยค่ะก็ไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านน้องต้าค่ะเขาก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งอะค่ะแล้วก็จากนั้นนะ เขาก็อสมหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนั้นนะคะเขาก็ให้พี่ๆเขาอะกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านน้องต้าค่ะเพราะว่าเขาเนาะ จะได้แบบ เวลาไม่สบายอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะได้ไปโรงพยาบาลใกล้หรือว่าเขาเอามาแจกกระเบื้องอะไรพวกเนี้ยจะมาสร้างบ้านให้เขานี่ก็จะง่ายหน่อยอันนี้บ้านของเขาค่ะก็มาสร้างให้นะคะ นี่ ก็จะอยู่กันสองคนนะคะก็แต่ก่อนจะมีพี่ชายของเขาอีกคนหนึ่งนะพี่ชายของเขาก็พูดไม่ได้เหมือนกันเนี่ยแต่ก็กลับไปอยู่กับพี่น้องของเขาที่หมู่บ้านเดิมของเขาแล้วค่ะ เพราะว่าสองคนลำพังแค่สองคนนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วเนาะถ้าแบบต้องให้ดูแลพี่ชายของเขาอีกคนหนึ่งก็โอ้แบบยากอะเอ็นดูค่ะนะเอาจริงๆเลย นี่ ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกินน้อ นี่ก็เก็บเมล็ด ฟักทองไว้ อ๋อ <laughs> ค่ะ นี่พอตั้งหม้อขึ้นแล้วใช่ไหมคะก็ต้องคน ก่อนหนึ่งรอบค่ะ <laughs> พี่สองคนนี้ก็ ไม่ได้ทำไร่แล้วนะก็อยู่แบบเนี้ยค่ะ แต่ก็ยังมีเงินเดือนอยู่พอช่วยหรือว่าชาวบ้านไม่มีข้าวอะไรพวกนี้ชาวบ้านก็แบ่งให้เขาบ้างค่ะก็อยู่ด้วยกันช่วยกันดูแลอย่างเงี้ยค่ะ นี่ นี่อันนี้อะไรเนาะถั่วก้าเนาะ น่าจะเป็นถั่วค่ะ ถั่วเนื้อจมูกเนี่ย
Lebu lebu.
อ๋อ
ออกกันเลย
อ๋อเก็บไว้กินนะคะประมาณดีล้อมจี แล้วบักคลอก้า อ๋อตากแห้งเนาะ
เนี่ยเชื่อทีก่อนนะ
อ๋ออยู่เชียวทีนี้
นี่สุดเลยเนี่ย
อ๋อเขาจะเอาไปปลูกนะคะ
สวัสดี
อ๋อ ไว้กินมันนะคะ มันจะมีมันด้วย นี่ มองตรงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนค่ะ บ้านของพี่เขาก็อยู่ติดกับโรงเรียนเลยนะคะ นี่ ก็มีเชือกฟางขึงไว้ตรงนี้เนาะ น่าจะเก็บไว้ ตากผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
เอ๊ะ โอ้พญาเสือโคร่ง ออกดอกแล้วค่ะ สีชมพู อันนี้น่าจะเป็นไฟของพี่เขานะคะ อ๋อ เขาเอามาให้นะคะ อ๋อ ทหาร อ๋อนประบามหากะ อ๋อ ทหารเอามาแจกให้นะคะ
เฮรานี่เลย
อืม
แต่ก็
ทหารหาอะไรเนี่ย อ๋อ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ อือฮึ หนาวต้องผิงไฟนะคะ โอ้ มันบอกว่าหนาวนะคะ อ๋อ แต่อ๋อ พี่เขาบอกว่าไม่ต้องถ่ายคือไม่ต้องถ่ายใกล้เกินนะคะ เดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนดีกว่า เต้นนั่นแหละจุ๊บนี่นี่นี่กันแล้วแหละ
เนี่ยที่ร้านซื้อบุกปะ
แล้วต้องจับด้วยนะคะ ว่าเข้ามันประมาณไหนเงี้ยค่ะ เห็นพี่เขาจับไวมากเลยนะคะ ก็สองคนนี้ที่เป็นแฝดกันนี่คนนี้จะเป็นพี่นะคะ คนนี้จะเป็นน้องนะคะ อีกค่ะแก ที่โอ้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  อ๋อ อ๋อ อ๋อเขาบอกว่า ก็เก็บตังค์จากที่ได้เงินผู้สูงอายุนะคะซื้อข้าวสารของพี่ๆเขาอะค่ะ ที่เขาชี้เมื่อกี้ได้สีแดงที่ห้อยอยู่บนเสื้อเชวาของเขานั่นก็คือเขาเปรียบเสมือนเงินค่ะงานเงินที่สีแดงๆเนี่ยค่ะอ๋อ อ๋ออันนี้ อ๋อเป็นต้มยาค่ะ แก้ช้ำหรือเปล่าคะโอ้โห อ๋อ ยาอะไรเนี่ยอ๋อก็สินนั่นแหละจอชื่อ
叫去叫去，
จอชื่อนะคะนี่ อ๋อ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  อ๋อ
这说的车上我把那些。
อ๋อปวดเอวก็กินก็ได้นะคะ อ๋อ อ๋อเด็กเหมือนหนูก็กินได้นะคะ อ่ะสักอ่ะไข่สักเต้นอะไรอย่างเงี้ย
啊，这看了没有？不得你。
อ๋อ อ๋อไม่ขมไม่อะไรนะคือแบบจืดๆธรรมดาอืม อ๋อ อ่ะเต้นนะไหม ก็น่าจะไปตัดในป่าอ๋ออีนี่เด็กก็ นะ อ๋ออ๋ออ๋อไปตัด
พาติกว่าแกปะพาติกว่าแกปะช่วยกันเนี่ย เล็ดลอยกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะลุงข้างบ้านเนี่ยค่ะเขาเอามาให้ค่ะเอายามาให้แล้วก็อีนี่อีเต้น อ๋อเอาไปตัด อืม <laughs> ไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ อ๋อ
我说他都是么？
อ๋อ ไปตัดฟืนไปตัดฟืนข้างบนนู่นนะคะ
嗯，把บัวป่าปุ่น他在ดบอ่ะ
อ๋ออ๋อในบวชป่าคือไม่ตัดงี้นะคะ
อืม
ก็นึกว่าไปนมัสการอธิษฐานในโบสถ์หรือเปล่าไปเดินไปไม่ไหวหรอหรือยังไงอยู่ก็คิดคิดอยู่เงี้ยค่ะ
เวลาจะประกบหรอ
นี่ปะละ
ปุ้ยเออ
ก่อนที่เราจะยกลงเนี่ยนะคะเราต้องดูด้วยว่าข้าวอ่ะมันพอดีหรือยังเงี้ยค่ะ อ๋อ น้ำอันนี้เราก็กินได้นะจริงๆอ่ะเอาไปดองผักกาดเนี่ยคนบนดอยเขาก็ใส่อย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องเอาขี้เถ้ามากองไว้ข้างๆเงี้ยค่ะ อืม อ๋อเออ <laughs> ต้มยาให้อุ่นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ อ๋อ อ๋อต้องคนก่อน วิธีการหุงข้าวของแต่ละคนเทคนิคอะไรพวกนี้มันจะต่างกันนะคะ จากนั้นก็ต้องค่อยๆ <laughs> จากนั้นก็ต้องค่อยๆดูนะคะพี่ๆค่ะก็ถ้าสมมุติว่าฝั่งนี้เนาะมันสุกแล้วเนี่ยก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆเงี้ยค่ะเป็นวงกลมนะคะพี่เขาเอามือมาลองดูนะคะว่ามันร้อนหรือเปล่าเงี้ยค่ะกลัวโทรศัพท์น้องจะเสีย <laughs> พูดอะไรเนาะ ถ้าเราสื่อสารกันได้นี่น่าจะสนุกนะคะ พี่เขาบอกว่าไม่ต้องเอาโทรศัพท์ใกล้นะคะเขาบอกว่าดึงออกมาดึงออกมาอย่างเงี้ย บานอเมียไม่เป็นไร อืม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  อืม หืม เต้นแหละ อ๋อหน้าพี่เขายังช้ำมากเลยนะคะ อ๋อ อ๋ออ๋อแน่นหน้าอกค่ะ อ๋อ อืม อ๋อเลี้ยงแมวด้วยเนาะตัวหนึ่ง เยอะ เฮ้ย
นี่มาก็นี่
อารมณ์ดีมากเลยนะคะ
ถ้าเป็นน้องมาเมื่อมาแหละ
หัวใจ <laughs> ไม่ได้นะคะ ค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องต้าเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะน้องต้าก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะไว้ ตอนที่น้องต้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะมาคุยเล่นกับพี่ๆเขาอีกเนาะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆชมอีกนะคะโอ้โหจะเสริมสวยเหรอคะ ก็สองคนนี้ พี่เขาน่ารักกับน้องเสมอมาเลยนะคะพี่ค่ะก็เนาะต้อนรับน้องแบบโอ้ยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยนะเหมือนเขามีความสุขมากเลยนะพอเราได้เห็นพี่เขามีความสุขเราเองเราก็มีความสุขเหมือนกันเนาะโอ้เสียดายที่แบบพี่เขาไม่ได้ยินที่เราพูดเนาะ เนี่ย ค่ะลาแล้วค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> ค่ะลาแล้วค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้องต้าพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย